จะเป็นต้นของลุง นาฝั่งฝั่งนู้น แล้วแกปลูกเนาะแล้วไอ้กิ่งมันมาทางทางสวนเรา มันได้แล้วนะตรงนี้ยายเก็บเห็ดเผาะมาสองปีแล้วมันมันมีความคิดว่ามันหลายปีมาแล้วเราทำไปก็ ไม่ได้ผลก็อยากจะลองดูก็ก็ยายก็ลองไปบ้องๆไปอย่างนั้นแหละคือประมาณว่าคิดว่าเอ๊ะบางคนอ่ะเขาซื้อหวยยังไม่รู้เลยว่ามันจะออกอะไรเขายังซื้อนะไอ การขุดร่องก็คืออยากอยากให้มันได้เนินและตรงนี้ก็อยากเลี้ยงปลาและก็ได้น้ำจะมีเชื้อเห็ดเห็ดเผาะ ทีแรกก็บอกนึกว่ามัน ไอไม่งอกเยอะเนาะเพราะว่าเมื่อเมื่อเดือนพฤษภานี้ก็มาลงไอ้ยางนาน้อยๆเนี่ย ก็แค่ขุดนิดๆเดียว ประมาณสองคืบ ขุดไอ้ปลูก พอทีนี้ ก็อยากเอาเชื้อมามาฝังแถวแถวโคนเขาก็มาลองขุดดู โอ้โหมันเป็นฝ้าตามตามโคนเล็กๆเนี่ย
สวัสดีทุกท่านครับวันนี้ช่องดูความรักอยู่ที่ สวนป้าอ่อนกับลุงวี บ้านปราสาทคุ้มยางตำบลเฉนียงอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ พื้นที่ของป้าอ่อนมีจำนวนหกไร่ ดั้งเดิมนั้นมีการปลูกต้นยางพาราแต่ว่าเนื่องจากว่ามีน้ำท่วมขัง แล้วก็ต้นยางพาราเหล่านี้ก็ไม่มีการเจริญเติบโต ดังนั้นป้าอ่อนกับลุงวีเลยตัดสินใจเอาต้นยางพาราออกแล้วก็แบ่งพื้นที่มาปลูกต้น ยางนา ป้าอ่อนตรงนี้ที่แบ่งปลูกต้นไม้นี่ประมาณกี่ กี่ไร่ครับป้าอ่อนครับ
ประมาณสองงานค่ะ
ประมาณสองงานเนาะ
ค่ะ
แต่เดิมนี่พื้นที่ประมาณหกไร่ทำไมถึงมีความคิดที่อยากจะเปลี่ยน แล้วก็แบ่งพื้นที่ประมาณสองงานมาปลูกต้นไม้
ก็ลงยางพารามันไม่ค่อยได้ผลเพราะว่ามันเป็นที่ลุ่มมั้ง ที่แรกก็ฟังเข้ามาก็ว่ามันได้ผลดีได้ผลดีแต่พอปลูกจริงๆเอาเข้าจริงๆก็ ไม่ไหวน้ำมันขังเพราะว่าส่วนใหญ่ที่ล้อมข้างๆก็จะเป็นพื้นที่นาเนาะพอเขากักน้ำพอเขากักน้ำแล้วน้ำมันก็ซึมมาทางสวนเรา
ครับ
เลย ก็เลยอยากคิดแบ่งว่าเออตรงไหนที่มันเป็นเนินๆก็อยากจะปลูก
ครับ
ไม้ป่าไม้ยางไม้อะไรก็ได้ที่เป็นไม้ธรรมชาติอยากจะลองดูอยากจะ ทำให้มันได้ ผลดีกว่ากว่ายางพารานะจ๊ะ
อย่างน้อยก็เป็นเงินออมด้วยเนาะ
ค่ะค่ะ
คือถ้าสังเกตดูจากพื้นที่นี้นะครับผมเดินเข้ามาเนี่ยพื้นที่ตรงนี้จะเป็นเหมือนที่ราบลุ่ม
ค่ะ
เพราะนั้นเนี่ยถ้าจะปลูกต้นไม้ หรือไม้ผลชนิดต่างๆเนี่ยก็คือพอน้ำมาเนี่ยถ้าน้ำมาเยอะก็อาจจะท่วม
ค่ะ
ครับแต่ว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ย คือป้าอ่อนก็คือมีการขุด ร่องน้ำครับแล้วก็ เอาดินจากร่องน้ำเนี่ยมาพูนเป็นคันดินเนาะ
ค่ะ
คันดินตรงนี้ประมาณกี่กี่กี่เมตรครับป้าอ่อนครับ
ก็ตรงกลางเนี้ยน่าจะประมาณสามเมตร
ประมาณสามเมตร
ค่ะค่ะ
แล้วก็ สองฝั่งเนี่ยก็จะปลูก ต้น
ต้นยางนา
ต้นยางนา
ค่ะ
ประมาณกี่ต้นครับป้าอ่อนที่ปลูกทั้งหมดเนี่ย
ประมาณสองร้อยต้นค่ะ
ประมาณสองร้อยกว่าต้นเนาะระยะการปลูกนี้ประมาณกี่เมตรครับ
จ้ะ ก็ประมาณ มันมันไม่ไม่ได้ว่าคำนวณเป็นเป๊ะๆนะเอาเป็นว่าตรงไหนที่เหมาะ
ครับ
ประมาณสามเมตรบ้างบางทีก็ สองเมตรบางทีก็เมตรกว่า
เอาตามความสะดวก
อย่างฝั่งนู้นค่ะเอาเอาตามสะดวกเอาตามที่ว่าเอออยากจะลงอะไรอย่างเงี้ยแต่ช่วงตรงกลางนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ สามเมตรมั้งคะ
ก็วันนี้เป็นโอกาสที่ดีครับได้มาเยี่ยมชมป้าอ่อนแล้วก็ให้กำลังใจเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาช่วยดูป้าอ่อนด้วยว่าตรงไหนที่สามารถที่จะปลูกต้นไม้เพิ่มได้เนาะก็เป็นการแลกเปลี่ยนกันครับที่สำคัญก็คือให้กำลังใจป้าอ่อน
สะ ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
ซึ่งก็เป็นพื้นที่จังหวัดสุรินทร์นี่อ่ะป้าอ่อนให้ป้าอ่อนพาชมครับ
ค่ะ
ระยะการปลูกต้นยางนานี่ประมาณกี่ปีครับป้าอ่อนครับ
ก็ก็ จะได้ปีหนึ่งนี่ไอเดือนหน้าเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
วันที่เจ็ดกันยา
อ๋อแสดงว่าเกือบหนึ่งปีแล้วเนาะ
ค่ะที่ที่ลงยางนาเนี่ยนะคะ
ครับ แล้วได้ต้นกล้ายางนามาจากไหนครับป้าอ่อน
อันต้นกล้ายางนานี่ก็จะจะไปขอจากหลวงพ่อทางวัดโคกบัวราย
อืม ครับ
วัดป่ามุนีค่ะ ตรงนั้นจะจะมีต้นยางใหญ่แล้วก็ร่วงลงมาก็เลยเอามาแบบ
ทำไว้
จะมาชำไว้ใส่
ไว้
ไอใส่ถุงแล้วก็ใส่เชื้อเห็ด
ตอนตอนนี้เนี่ยตอนที่ปลูกยาง นาเนี่ยก็คือมีการใส่เชื้อเห็ดไปด้วย
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราดูนะปีหน้าเราจะมาติดตามดูเนาะ
ค่ะ
ป้าอ่อนว่าผลของการ ใส่ เชื้อเห็ดลงไปพร้อมกับต้นยางนาเนี่ยมันจะเกิดไหมวิธีการใส่เชื้อเห็ดลงไปพร้อมต้นยางนาเนี่ยป้าอ่อนทำไงครับวิธีของป้าอ่อน
ก็ก็ขั้นแรกก็คือไปซื้ออันเห็ดเห็ดป่ามานะคะ
ครับ
ซื้อมาแล้วก็เอามาปั่นมาผสมกับไอ้ รำอ่อนแล้วก็มูลวัวหรือมูลควายหรือมูลหมู
ครับ
ก็ได้จ้ะ แล้วก็มีกากน้ำตาลแล้วก็มีอัน อะไรอีกนะใบเป็นขุยมะพร้าวก็ได้หรือว่าเป็นใบใบใบไม้ตายอ่ะใบไม้ที่แห้งแล้วอ่ะแต่ของยายเนี่ยดีหน่อยที่หลวงพ่อมี อันใบของของยางนานี่แหละ
ครับ
ก็เป็นเชื้อเห็ดอย่างดีเนาะไปเอามาผสมมาผสมกันหมักแล้วก็เพาะกล้ายางนา
ป้าอ่อนได้สูตรสูตรนี้มาจากไหนนะครับ
ดูจาก YouTube ค่ะและลูกสาวก็แนะนำ
อ๋อแสดงว่าก็คือค้นหาองค์ความรู้จาก ช่อง YouTube หรือเทคโนโลยีต่างๆเหมือนกันเนาะ
ค่ะค่ะแต่แต่เห็ดไอ้ที่ที่ยาย ลองก่อนที่จะลูกสาวจะดู YouTube บอกนะนี่คือต้นนี้ จะเป็นต้นของลุง
อืม
นาฝั่งฝั่งนู้น
ครับ
แล้วแกปลูกเนาะแล้วไอ้กิ่งมันมาทางทางสวนเรา มันได้แล้วนะตรงนี้ยายเก็บเห็ดเผาะมาสองปีแล้วนี่คือที่ตรงนี้ พอลูกสาวดู YouTube ดูอะไรก็เลยว่า เอ๊ะ ขนาดว่าเป็นพื้นที่ที่เราขุดดินจากข้างล่างลงมาเนี่ย เป็นดินประมาณเหมือนว่าดินไม่ไม่ยังไม่ดีอ่ะ มันมีกรวดมีหินตรงนี้ แต่แต่ที่ยายได้ไอ้เชื้อเห็ดป่าอย่างยายเป็นคนชอบหาเห็ดเนาะ ยายก็จะเอาแบบเชื้อเห็ดที่ยายไอ้เล็มๆจากโคนเห็ดมา ยายก็เอามาฝังแถวนี้ และน้ำล้างเห็ดอะไรเนี่ย ก็เอามารดตรงนี้ ได้ผลมาแล้วค่ะ คือเห็ดเผาะได้ผลมาแล้วสองปี แต่ก็ไม่เยอะ มันได้พอประมาณประมาณสอง
พอได้ทาน
จ้าพอได้ทานประมาณสองถึงสามขีด
ทีนี้ก็เลยเอามาทำเองดีกว่า
จ้า จ้าก็เลยลูกสาวก็บอกว่าแม่มันเห็นมาอย่างนั้นแล้วแม่ แม่ลองทำไอ้น้ำเชื้อเห็ดไปรดดูไหมก็เพิ่งจะลองไอ้ลอง มารดปีนี้ตรงตรงนี้นะคะ
แต่ว่ายังไม่ออกเนาะปีนี้เนาะ
ย่างย่างค่ะ
เดี๋ยวเรามา ติดตามกัน
ค่ะ
ครับ ร่องน้ำนี่ประมาณกี่เมตรครับป้าอ่อนครับ
ร่องน้ำนี่ไม่ไม่ไม่เคยได้วัดดูเลยนะ
ความกว้างเท่าไหร่นะฮะ
ความความกว้างของร่องน้ำประมาณสองเมตรถึงสามเมตรค่ะ
อ๋อประมาณสองถึงสามเมตร
ค่ะ
ความลึกเท่าไหร่นะฮะ
ความลึกนี่ประมาณสองเมตรค่ะ
ประมาณสองเมตรก็ประมาณราวๆสองถึงสามเมตรเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้พื้นที่ก็ประมาณสองร้อยตารางวา
ค่ะ
นี่ เอ่อค่าใช้จ่ายในการขุดประมาณเท่าไหร่ครับป้าอ่อนประมาณราวๆเนี่ยเนาะ
อ๋อสองหมื่นค่ะจำได้แล้วสองหมื่นอาจารย์
แล้วก็ได้ดินมาพูนขึ้นเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ร่องก็ร่องกลาง แต่เดิมเนี่ยก็คือถ้าเกิดว่ามีพื้นที่นี่ก็ปลูกยางพาราได้พาได้ยางพาราอย่างเดียวใช่ไหมป้าอ่อน
ค่ะ
แต่ว่าป้าอ่อนตัดสินใจก็คือแบ่งพื้นที่แต่เดิมตรงนี้มันเป็นพื้นที่ที่มีการปลูกยางพาราไหมป้าอ่อน
ค่ะแบ่ง ตรงนี้นะคะ
ครับ
ปลูกค่ะ
แสดงว่าเอาออกเลยใช่ไหม
ปลูกแต่ที่เอาออกเลย เพราะว่ามันไม่ได้ผลก็ดูที่ต้น
ครับ
ตั้งเกือบสิบปีแล้วยังอยู่ประมาณเนี้ย ไม่ได้ผลค่ะเพราะเพราะมัน
เพราะเป็นที่ราบลุ่มด้วยเนาะ
จ้ามันเป็นลุ่มมันก็เลย น้ำมันขังตลอด
ครับ นี้ป้าอ่อนก็เลยตัดสินใจเอารถมา
ค่ะ
ขุด
ขุดเพื่อให้มันเป็นเนินค่ะ
ก็ทั้งเอา ต้นยางพาราออกด้วยขุดร่องด้วยก็ประมาณราวๆสอง
ค่ะ จ้า
ครับไปป้าอ่อนครับ
ค่ะ
นี่นะฮะใครที่มีพื้นที่เป็นที่ลุ่มเหมือนพื้นที่ของป้าอ่อน วิธีการนี้ก็เป็นวิธีการที่สามารถจะป้องกันน้ำท่วมขังได้ และที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือ เป็นสถานที่ที่กักเก็บน้ำได้ด้วย
ใช่ น้ำนี่แหละ มันไม่ได้อยู่ตลอดปี แต่ก็มีการ ไอ้ทำโซลาร์เซลล์ฝั่งนู้น ฝั่งนู้นจะเป็นหนองสาธารณะนะคะ ที่เรามองเห็นไฟ ขาวๆตรงนี้นะคะตรงต้นไม้สูงๆเนี่ย
ครับครับครับ
ป้าก็เลยไอ้ ติดตั้งโซลาร์เซลล์มา ก็ได้ได้จะได้น้ำธรรมชาติ จากนู้นมา
ความลึกของร่องน้ำก็จะอยู่ที่ราวๆสองเมตร ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ถือว่าสามารถป้องกันน้ำท่วมได้แล้ว ถ้าเกิดว่าป้าอ่อนยังคงไว้แบบนี้ ต้นยางพาราก็คงไม่โต และที่สำคัญก็คือป้าอ่อนก็คงจะไม่มีพื้นที่สำหรับการเลี้ยงปลาด้วย เมื่อป้าอ่อนขุดร่องน้ำแบบนี้ก็จะได้มีพื้นที่อยู่ตรงกลางปลูกพืชชนิดต่างๆได้ด้วย ป้าอ่อนครับมีคนก็ถามไหมครับ ตอนที่ป้าอ่อนเอายางพาราออก เอ๊ะทำไมต้องขุดยางพาราออกด้วย
ก็ก็มีอยู่เขาบอกว่าปลูกไปแล้วลงทุนไปแล้วทำไมถึงเอาออก ทีนี้มันมันมีความคิดว่ามันหลายปีมาแล้ว เราทำไปก็ไม่ได้ผลก็อยากจะลองดู ก็ก็ยายก็ลองไปบ้องๆไปอย่างนั้นแหละคือประมาณว่าคิดว่าเอ๊ะบางคนน่ะเขาซื้อหวยยังไม่รู้เลยว่ามันจะออกอะไรเขายังซื้อนะแต่ป้าแบบไม่ใช่คนซื้อหวยนะแต่ว่าเอาคำว่าเปรียบเทียบ แล้วเราอยากจะลองทำอะไรที่แบบว่าเผื่อมันจะได้ผล ก็เลยอยากจะลองดู ก็อย่างน้อยๆต้นต้นยางนาเนี่ย ถ้ามันไม่ได้ไม่ได้เห็ดนะ มันก็ได้ต้นไม้ให้ลูกหลานอยู่ไอ
เป็นเงินออมไว้
จะอมต้นไม้ใหญ่ไปในอนาคตได้ได้ไออะไรอะไรนะ
เป็นต้นพันธุ์เขียวเอาไว้
อากาศบริสุทธิ์
ครับ
ได้ร่มเงา ยางยายว่ามีประโยชน์มากเลยนะเนี่ยสองร้อยต้นเนี่ย ได้ให้ลูกหลานดูไปไปภาคหน้า เราไม่ได้ไม่มีสวนเยอะ มีแค่นี้ก็ทำแค่นี้แหละ แต่จะพยายามทำให้ดีที่สุด ก็เนี่ยอย่างอย่างที่ยายไอ้พรวนพรวนดินเนี่ยใต้ใต้ดินนี้ก็คือเอาไอ้เชื้อเห็ดที่ยายหมักไว้แล้วที่กระท่อมนั่นน่ะ ก็เอามาฝัง ไอ้หลุมนี่ลึกไม่ไม่ถึงฟุตหรอกค่ะ ประมาณไม่รู้เขาเรียกอะไรนะครึ่งฟุตอ่ะจ้ะทีนี้พอพอขุดหลุมปลูกได้สักระยะหนึ่ง พอเรามาพรวนดินเท่าก็ก็เท่ากับเรากลบกอนิดหนึ่งกบวัชพืช
แล้วก็เอาเชื้อเห็ดผสมลงไปด้วย
จะเอาเชื้อเห็ดผสมเข้าไปด้วย
แต่เท่าที่ผมสังเกตดูเนี่ยต้นยางนาของป้าอ่อนเนี่ยมีการดูแลอย่างดีครับมีพรวนดิน
ค่ะ
อย่างสะอาดสะอ้าน เดี๋ยวค่อยดูฮะ ตอนนี้เดือนกันยาเนาะอีกประมาณสักเจ็ดแปดวัน
ค่ะ
ก็จะครบหนึ่งปี
จ้ะ
ผมคิดว่าเดี๋ยวเรามารับชมรอบหน้าเนี่ยเป็นการติดตามและให้กำลังใจป้าอ่อนด้วย นี่นะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีพื้นที่ประมาณนี้ ก็เหมือนป้าอ่อนก็มีพื้นที่ราวๆประมาณสองร้อยตารางวา เราก็สามารถที่จะจัดโซนแล้วก็แบ่งพื้นที่มาทำแบบนี้ได้ แล้วก็ไม่ไม่เหนื่อยด้วยนะป้าอ่อนเนาะ
จ้ะ
โดยธรรมชาติของต้นยางนาเขาก็ชอบน้ำแบบนี้ครับป้าอ่อนครับ ยิ่งถ้าได้น้ำตลอดปีเนี่ยต้นยางนาจะชอบมาก
ยายก็ไม่มีความรู้หรอกว่าเขาชอบหรือไม่ชอบ แต่ทีนี้ไอการขุดร่องก็คืออยากอยากให้มันได้เนิน และตรงนี้ก็อยากเลี้ยงปลา และก็ได้น้ำจ้าจ้านั่นแหละ
มันเป็นเหมือนวิถีชีวิตของปู่ย่าตายายเรา ในสมัยก่อนนะป้าอ่อนเนาะ แล้วก็ในสมัยก่อนเนี่ยปู่ย่าตายายของเราเนี่ยก็จะโพนดินขึ้นสูง
ค่ะค่ะ ค่ะใช่ใช่
แล้วก็มีการปลูก ทำกระท่อมขึ้น เนี่ยนะฮะ ถ้าสังเกตดูพื้นที่ฝั่งข้างนี้ กับอีกฝั่งหนึ่ง ซึ่งมีการโพนดินเนี่ย เราจะพบว่ามีความแตกต่างอย่างเห็นได้ชัด ตรงฝั่งที่ไม่มีการโพนดินเนี่ย ทำอะไรไม่ได้เลยครับ แล้วก็มีน้ำท่วมขังตลอดเวลา
แต่พอเรามาทำคันดินมันก็ได้ ไอ้ที่ที่ได้กินได้ใช้ได้หยิบได้ใช้ทุกวันนี้ก็คือพวกข่าพวกตะไคร้ ได้กินกล้วย อันนี้ก็คือที่ได้จะได้กินปัจจุบันนี้ อนาคตก็ได้ต้นไม้ให้ลูกหลาน
นี่นะครับ จะเห็นว่าป้าอ่อนกับลุงวีเนี่ยมีการปลูกต้นยางนาเอาไว้ตรงขอบ ทั้งขอบในและขอบนอก ส่วนตรงกลางนั้นก็จะมีการเสริมด้วยขิงข่าตะไคร้ ป้าอ่อนกับลุงวีทำด้วยกันสองคนเหรอครับ
ก็ค่ะสองคนกับตายาย ก็มีลูกหลานมา ช่วยดูบ้างเป็นครั้งเป็นคราว แต่ว่าส่วนใหญ่เขามีงานอื่นที่ที่ต้องทำก็เลยว่า อย่างตายายไม่ได้ไปไหนแล้วก็อยู่ตรงนี้อย่างตะข่ากระไคร้นี่เขาเป็นคนมาปลูกนะ แต่ว่าดูแลยายก็ดูแลให้เขา เพราะว่าเขาก็มีงานทำเนาะวิ่งตามตลาดนัด ก็ถือว่า ถ้าตายายไปไม่ไหวเขาก็คงจะสานต่อเองแหละ แต่ตอนนี้ยังไหวอยู่ค่ะ ก็ให้เขาทำตรงโน้นไปค่ะตรงตรงนี้ก็สามารถข้ามได้นะ ข้ามไปฝั่งโน้นได้ครับ
และตรงจุดนี้ก็มีการปลูกต้นหญ้าเนเปียเอาไว้ให้วัวด้วยเนาะป้าอ่อนเนาะ
อย่าให้วัว อย่าให้ตั๊กแตนดีกว่า <laughs> จ้าจ้า
ป้าอ่อนเลี้ยงตั๊กแตนไว้ด้วยนะฮะ
ครับผม
ป้าอ่อนร่องน้ำทั้งสามร่องนี้มีการเลี้ยงปลาด้วยไหมครับ
เลี้ยงค่ะ ตรงนี้ไอ้ลงปลาตะเพียนไปพันหนึ่ง
ป้าอ่อนได้พันธุ์ปลามาจากไหนครับ ได้รับแจกมาหรือว่าไปซื้อมาเลี้ยงครับ
เขาก็แจกมาค่ะ ค่ะ แต่ปีก่อนๆนี่ก็ซื้อเองค่ะ แต่ปีนี้ได้รับเขาแจกมา
ครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีอย่างหนึ่งที่ คนมี ร่องน้ำเป็นของตัวเองก็สามารถเลี้ยงปลาได้ ถ้าเกิดว่าป้าอ่อนยังคงปลูกต้นยางพาราไว้แบบเดิมๆนี่ก็คงจะเลี้ยงปลาไม่ได้
ไม่ไม่ได้หรอกค่ะ
เนี่ยนะครับ ถือว่าเป็น ข้อคิดและแนวคิดที่ดีมากนะครับ ซึ่งป้าอ่อนได้มาทำแบบนี้ยอดเยี่ยมมาก
เหรอคะ เฮ้ยขอบคุณค่ะ
ป้าอ่อนไม่เสียดายพื้นที่ใช่ไหม ไม่เสียดายต้นยางพาราเนาะ
ไม่เสียดายค่ะ ยิ่งตอนนี้พอพอพอปลูกไอ้ยางนามาเห็นเขา ต่อยอดต่ออะไรมาอย่างนี้ก็รู้สึกภูมิใจเหมือนเขายิ้มให้เราอ่ะ แล้วมันมีความสุข วันๆก็คลุกอยู่แต่นี้เนี่ย
แตกต่างจากปลูกยางพาราอย่างเดียวใช่ไหม
ค่ะไอ้ไอ้ มาพอมาปลูกอันนี้เข้าก็ เหมือนเราได้ออกกำลังกายกับการมาอยู่ตรงนี้ ได้เหงื่อทุกวันเลย
และที่สำคัญเนี่ยได้สุขภาพดีทั้งสองคนด้วยนะป้า
จ้ะนี่ไอ้ไอ้ต้นนี้คือปลูกแบบทิ้งทิ้งขว้างๆ เมื่อปีอ่ำหกหกสี่ จ้ะ นี่ปีหกสี่นี่ปลูกแบบทิ้งขว้างไปเลย ก็เลยว่ามาเอาจริงเอาจังก็เริ่มปีที่แล้วเนี่ยแหละว่าเออสนใจว่าเออหันมาสนใจเขาหน่อย
เรียกว่าต้นไม้ที่ปลูกรุ่นก่อนๆก็เริ่มทยอยเจริญเติบโตพุ่งขึ้นสูง แต่ฝั่งทางนี้ป้าอ่อนกับลุงวีปลูกไว้สามแถวเลยเนาะ แต่ว่าเท่าที่ดูเนี่ยมันเหมือนมันยังไม่เจริญเติบโต
ค่ะ ฝั่งนี้เพิ่งปลูกค่ะ
สามแถวที่ปลูกตรงนี้นี่ป้าอ่อนกับลุงวีเริ่มปลูก ตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับ
ปลูกเมื่อเดือนไอ เดือนพฤษภา
ประมาณสองสามเดือน
ค่ะ แต่สาม
ได้ได้รดน้ำอะไรบ้างไหมป้าอ่อน
อืมมีแบบที่ที่ที่มันแรงจัดๆป้าก็มีตัก
ตักน้ำจากร่องน้ำเนี่ยมารดเนาะ
จ้าตักน้ำจ้า จ้า
สบายเลย
จ้าแต่อนาคตลูกสาวก็บอกว่าเขาจะซื้อ อันเป็นเครื่องสูบน้ำให้แล้วก็ใส่เป็น
ใช้เรือหรือเปล่า เรือที่ลากมาเนาะ
จ้า
ตรงจุดนี้นะครับก็จะมีต้นยางนาของเพื่อนบ้านนะครับที่ปลูกไว้บนคันนา และใบของต้นยางนานี่นะครับ
มาทางฝั่งสวนของยายอ่อน จ้ะ แล้วมันก็มีเชื้อเห็ดเห็ดเผาะ ทีแรกก็บอกนึกว่ามัน ไอ้ไม่งอกเยอะเนาะเพราะว่าเมื่อเมื่อเดือนพฤษภาเนี่ยก็มาลงไอ้ยางนาน้อยๆเนี่ย ก็แค่ขุดนิดๆเดียว ประมาณสองคืบ ขุดไอ้ปลูก พอทีนี้ ก็อยากเอาเชื้อมามาฝังแถวแถวโคนเขาก็มาลองขุดดู โอ้โหมันเป็นฝ้าตามตามโคนเล็กๆเนี่ย
ประมาณช่วงเดือนไหนครับป้าอ่อนที่ป้าอ่อนเอาเชื้อเห็ดแล้วก็ขุดดิน แล้วก็ฝังกลบเชื้อเห็ดไว้
ไอไอของปีนี้อะนะ หรือไอ
ปีที่แล้วของปีที่แล้ว
อ๋อของปีที่แล้วก็ก็ประมาณเดือนไอ นี่แหละค่ะเดือนเดือนไอเดือนนี้เดือนสิงหาเนาะ ค่ะ
ก็ราวๆประมาณเดือน
จากกรกฎาสิงหานี่แหละค่ะที่ที่ที่เอาเอาเข้ามา เอาน้ำที่ล้างมารดแถวแถวนี้แล้วก็เอามาฝังแถวแถวนี้แหละ ทีนี้มัน ไอ้ที่ที่เรารดเราจะรดใกล้ๆตรงนู้นมากกว่าแต่พอเรามาขุดเนี่ยมันมีมีมาถึงนี่เลยนะเห็ดเผาะอ่ะก็เลยว่าเออพอขุดไปมันเจอเชื้อมันและลูกมันเล็กๆก็เลยว่าโอ้ยน่าจะได้ผลแล้วแหละปีนี้ก็เลยเห็นไหมคะเนี่ย ผลพลอยได้คือหลวงพ่อให้ไปเอามาโอ้ยถ้ามีปัญญาหลวงพ่อบอกเอามาเลยโยมเป็นคันรถ เดี๋ยวประมาณปลายฝนต้นหนาวนี่ยายจะไปขนเอามาเยอะๆจะเอามาแบบเหมือนปูพรมเลยแถวนี้แหละเพราะมันมันเป็นใบยางนาน่ะ หนึ่งเรากั้นหญ้าไม่ค่อยขึ้นเนาะพอเรามามาปูเป็นแบบนี้สองมันก็ได้บำรุงไอ้ ไอ้บำรุงดินของเราไปด้วย แล้วก็มันก็อาจจะกลายเป็นเชื้อเห็ดอย่างดีไปด้วย
ครับอันนี้ก็คือร่องรอย ที่ป้าอ่อนกับลุงวีนั้นไปหอบเอาเศษใบยางนาซึ่งมีการหมักหมมนั้นมาคลุมดิน
ใช่ใช่
เพราะโดยตามธรรมชาติแล้วนี่เวลาที่เราเอารถมาขุดดิน รถขุดดินเนี่ยจะขุดเอาดินจากข้างล่างเอามา วางไว้ด้านบน ซึ่งดินที่วางไว้ด้านบนส่วนมากก็จะเป็นดินไม่ดีเนาะ
ไม่ดีค่ะ จะเห็นได้เลยว่าเป็นลักษณะเหนียวๆเนี่ย เป็นเหลืองๆ แต่พอเรามาใส่ปุ๋ยใส่เชื้อไป มันก็ไม่น่าเชื่อว่ามันจะงอกอ่ะ ก็เลยว่า โอ้เชื่อมั่นในตัวเองดีกว่าว่าไม่ต้องไปเชื่อใครแล้ว มันมันเห็นกับตามันได้เก็บกินเอง คนอื่นเขาก็พูดบอกว่าโอ้ ไปทำอะไรจะกุดจะกุดบ้าๆเหมือนยายออนเลย มันไม่ได้ผลหรอก เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ที่แบบว่า เห็ดยาดินไม่ดี เห็ดมันไม่พอขึ้น
ต้องบอกกับทุกท่านอย่างนี้ไว้ก่อนในเบื้องต้นนะครับว่า หลังจากที่ ป้าอ่อนกับลุงวีตัดสินใจที่จะเอารถขุดดิน มาทำเป็นร่องน้ำ พอเอารถมาขุดดินแล้ว รถขุดดินเนี่ยก็เอาดินมาถมเป็นคันดินความกว้างราวๆอยู่สามเมตร แล้วก็ป้าอ่อนกับลุงวีเนี่ยก็ยังไม่ได้ทำอะไรในช่วงนั้น แต่ว่า ก็จะสังเกตเห็นว่าต้นยางนา แล้วก็ใบยางนาของเพื่อนบ้านที่ปลูกไว้ติดกับเขตแดนของป้าอ่อนกับลุงวีเนี่ย ใบก็จะร่วงลงมาบนพื้นที่ที่เป็นคันดิน ที่ป้าอ่อนกับลุงวีให้รถมาขุด ป้าอ่อนก็เลยตัดสินใจทดลองดูว่า ไหนๆก็ไหนๆแล้วทดลองเอาเชื้อเห็ด มาราดลงไปโดยการขุดดินแล้วก็ราดลงไป ปรากฏว่า เมื่อปีแล้ว พอราดลงไป ช่วง ไม่นานนี้เองครับก็ได้เก็บเห็ดกิน อันนี้ก็ถือว่าเป็นผลพลอยได้ หลังจากนั้นเนี่ยเป็นต้นมาป้าอ่อนกับลุงวีเนี่ยก็เลยตัดสินใจที่จะ ไป เอาเห็ดต่างๆเนี่ยแล้วก็ผสมเชื้อเห็ดก็มาราดแล้วก็ตัดสินใจที่ จะปลูกต้นยางนาเพิ่มเพื่อที่จะทดลองดูว่ายางนาที่ราดเชื้อเห็ดลงไปแล้วจะมีเห็ดเพิ่มขึ้นหรือไม่ครับวันนี้เราก็มาเยี่ยมป้าอ่อนกับลุงวีครับแล้วก็มาเก็บหลักฐาน
ค่ะ
เผื่อไว้ว่า หลังจากที่ป้าอ่อน กับลุงวีปลูกต้นยางนาไว้แล้วราดเชื้อเห็ดลงไปแล้วเนี่ย จะมีเห็ดเกิดขึ้นจริงหรือไม่จริงแล้วครับการปลูกต้นไม้ไม่ได้หวังเพียงเฉพาะเห็ดครับยังมีประโยชน์มากมาย
ได้ออกกำลังกาย เรามาแบบว่ามามาขุดมาแกล้งดินพรวนดินอะไรอย่างนี้มันได้เหงื่อ
เหมือนได้ออกกำลังกายได้
ใช่ใช่ได้สุขภาพ แล้วก็อนาคต ก็ได้โอโซนดีๆให้ลูกให้หลาน <chuckles>
และที่สำคัญครับต้นไม้เหล่านี้ในอนาคตก็จะกลายเป็นทองคำเขียว หรือเป็นเงินฝากเป็นเงินออมให้กับลูกหลาน ซึ่งในอนาคต ลูกหลานเหล่านี้ก็ได้ใช้ประโยชน์แน่นอนที่สำคัญที่สุดต้นไม้เหล่านี้ก็จะช่วย รักษาโลกของเราให้มีความร่มรื่นร่มเย็น มีความเขียวขจีสดชื่นต้องขอบคุณป้าอ่อนและลุงวีเป็นอย่างมากครับสำหรับวันนี้